ท้าวเวสสุวรรณหรือท้าวไพศกนั้น ไม่ว่าจะเป็นวัดต่างๆ วัดอะไรก็แล้วแต่ ถ้าหากว่าท่านทั้งหลายมีจิตใจศรัทธาแล้วแล้วก็ ท่านจะได้รับพรจากท้าวเวสสุวรรณทันที พุทธคุณที่จะบังเกิดกับท่านทั้งหลายนั้น มีอยู่ด้วยกัน เก้า ประการ หนึ่ง รักษาทรัพย์แด่ผู้บูชา เนื่องจากว่าเป็นธนบดีเจ้าแห่งทรัพย์สมบัติ สอง เวทแปลว่าพ่อค้า สุวรรณแปลว่าทอง ชื่ออันเป็นมงคลทำให้กิจการค้ารุ่งเรือง สาม ส่งเสริมคนดีมีศีล เพราะเป็นผู้บันทึกความดีความชั่ว ส่งบัญชีให้พญายมราช สี่ ป้องกันภูตผีปีศาจ เหล่าวิญญาณร้ายเกรงกลัวเพราะเป็นใหญ่เหนือภูตผีทั้งปวง ห้า คุ้มครองเด็กแรกเกิด โบราณเขาได้นำยันติดไว้เหนือเปลเด็ก เพื่อคุ้มครองดูแลภยันตรายทั้งที่มองเห็นและมองไม่เห็น คนที่เพิ่งคลอดลูก หรือมีเด็กเล็ก มักนิยมบูชาท้าวเวสสุวรรณตั้งไว้ตรงที่เด็กนอนหลับ เพราะมีความเชื่อว่าภูตผีปีศาจจะไม่กล้ามารบกวนเด็ก เพราะท้าวเวสสุวรรณเป็นผู้ปกครองแห่งภูตผีปีศาจนั่นเอง หก อายุยืนยาว ปราศจากโรคภัย เฉพาะโรคเวรโรคกรรมจะทุเลาลง เพราะท้าวเวสสุวรรณเป็นผู้ได้พรจากพระพรหมว่าให้มีชีวิตอมตะ เจ็ด สนับสนุนการปฏิบัติธรรมให้ก้าวหน้า เนื่องจากเป็นเทวดาที่เคยถวายการดูแลพระพุทธองค์ และศรัทธาในพระพุทธศาสนา แปด เหมาะกับผู้ที่ทำงานเสี่ยงภัย ไม่ว่าจะเป็นเสี่ยงทางเรื่องงาน เช่น ดับเพลิง ทหาร ตำรวจ หรือแม้แต่คนที่ต้องเดินทางไปไหนไกลๆ ให้พกท้าวเวสสุวรรณจะแคล้วคลาดจากภยันตรายใดทั้งปวง ไม่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุ คนลอบทำร้าย ต่างๆนานา เก้า ปรับแก้ฮวงจุ้ยได้ สถานที่บ้านหากตรงกับทางสามแพร่ง อยู่ใกล้พื้นที่วัดมากเกินไปสามารถติดยันต์นี้ที่บ้านเพื่อช่วยให้ร่มเย็นเป็นสุขได้ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็เอาที่สะดวกกันแล้วกันนะคะ ว่าจะเดินทางไปทางใดดี แต่ท้าวเวสสุวรรณนั้นท่านเมตตา คุ้มครองปกป้องและเรียกทรัพย์ให้กับผู้ที่บูชาท่านและศรัทธาท่านอย่างแท้จริง ขอให้เพื่อนๆโชคดี ฝากกด ซับสไครบ์ กดไลค์เป็นกำลังใจให้ปูเป้ในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ปูเป้ขอบคุณมากค่ะ